รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก ยิ้มข้างนอกช้ำใน น้ำคำหวานสิรินรสใจ เขาหลอกใช้ก็รู้ สวัสดีค่ะยายน้อยคนรักเกษตรนะคะ วันนี้ยายน้อยมีเรื่องราวของการถูกหลอกหรือไม่ถูกหลอกมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนค่ะยายน้อยก็เลยรำนำด้วยการร้องเพลงนี้ค่ะ มันดนมันใช่เนาะยายน้อยก็จะถามเพื่อนๆว่าเนาะ ถ้านะคะ จู่ๆแฟนเก่าโทรมาขอกู้เงิน300เพื่อน หรือทุกคนที่รับชมคลิปยายน้อยจะรู้สึกยังไงและจะให้หรือไม่ให้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวของยายน้อยเองนะคะ เมื่อจู่ๆแฟนเก่าที่คบกันมา10กว่าปีค่ะ โทรมาเพื่อที่จะกู้เงิน300ค่ะนะคะ ถามว่ายายน้อยให้ไหมยายน้อยให้ค่ะ เพราะยายน้อยถามว่ากู้ไปเพื่อเขาบอกว่าเอาไปนอนบัญชี เอาไปนอนไว้ในบัญชีเพื่อให้บัญชีมีการเคลื่อนไหวนะคะ เดี๋ยวยายน้อยแจ้งนิดนึงนะคะ แฟนเก่าคนนี้ถึงแม้ว่าจะเลิกคบกันแบบเป็นแฟน แต่เราก็ยังติดต่อกันในสถานะ เพื่อนตลอดมานะคะด้วยการส่งรูปภาพแล้วก็โทรคุยกันบ้าง แต่ก็ไม่เป็นประจำเหมือนสมัยคบกันเป็นแฟนเนาะเมื่อจู่ๆโทรมาก็มีการถามสารทุกข์สุขดิบกันเนาะเขาก็ถามหาความฝันของยายน้อย มีฝันว่ายังไงก็คุยกันสารทุกข์สุขดิบแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะได้เงินมาก้อนนึงก็คือเงินจากการเล่นหุ้นเนาะแต่ยายน้อยรู้มาตั้งนานแล้วค่ะ รู้ตั้งแต่สมัยเราคบกันเป็นแฟนแล้วค่ะ ว่าเขาเล่นหุ้นเนาะแต่บัดนี้เขาเรียกอะไรถึงเวลาจ่ายหุ้นหรือเปล่ายายน้อยก็พูดไม่ถูกเนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะให้ยายน้อยเนาะถ้าความฝันของยายน้อยยังเหมือนเดิมว่ายายน้อยจะทำอะไรประมาณนี้เนาะก็ตกลงโอเคเนาะ คุยกันเรื่องอันนี้แหละค่ะจะสร้างฝันให้ยายน้อยถึงแม้ว่าจะเลิกรักกันแบบแฟนแล้ว แต่เราก็ยังมีมิตรภาพของการเป็นเพื่อนเนาะ แล้วจู่ๆพอวันต่อมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะเขาก็โทรมาบอกว่าขอกู้ตังค์สัก300จะไปเปิดบัญชีเนาะอันนี้ยายน้อยไม่ได้ตัดสินใจเองเนาะยายน้อยก็เล่าให้น้องของยายน้อยฟังเนาะว่าจะทำยังไงน้องบอกว่าก็รู้อยู่แล้วมันเข้าข่ายหลอกลวงเข้าข่ายฉ้อโกงเนาะถ้าพูดถึงว่าเขามีแฟนใหม่10คนเขาก็โทรไปยืมแบบเนี้ยไปกู้แบบเนี้ย10คนแล้วเขาได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ยายน้อยกับน้องคุยกันเนาะอันนี้ยายน้อยก็เลยบอกว่าแต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่คอยช่วยเหลือ ถามสารทุกข์สุขดิบยายน้อยตลอดมาเนาะว่ามีอะไรเดือดร้อนมีอะไรขัดสนไหมบอกได้นะตั้งแต่คบกันมาเนาะยายน้อยขอกู้เขา1,500เนาะมีอยู่ครั้งหนึ่งแต่ก็นานมาแล้วเนาะสมัยชอบกันเนาะอันนี้ยายน้อยก็บอกว่าไม่ขอนะแต่จะกู้เนาะในสถานะที่สมัยนั้นเป็นแฟนกันเนาะเขาก็บอกว่าไม่ต้องกู้ให้มาใช้เลยเนาะแล้วจากนั้นยายน้อยก็ไม่เคยเดือดร้อนไม่เคยพึ่งพาเขาอีกเลยเนาะแต่เขาก็ถามเรื่อยๆเนาะมีอะไรเดือดร้อนไหมขาดตกบกพร่องตรงไหนบอกได้นะอะไรประมาณนี้เนาะนี่ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีเนาะยายน้อยก็ไม่เคยตั้งแต่นั้นมาเนาะก็10 กว่าปีแล้วอะค่ะคิดดูสิคะ10 กว่าปีแล้วอะตั้งแต่หลานยายน้อยอยู่ป.3 ตอนนี้หลานยายน้อยอายุ20แล้วอะคิดดูสิคะว่ากี่ปีแล้วเนี่ยค่ะยายน้อยก็เลยตกลงน้องก็เลยบอกไม่เป็นไรถึงรู้ว่าเขาหลอกเนาะแต่เราก็ยินดีให้เขาหลอกเพราะว่าหนึ่งประเด็นหนึ่งเขาเคยส่งให้เราใช้ประเด็นที่สองเขาเคยถามสารทุกข์สุขดิบเราตลอดอะไรประมาณนี้น้องยายน้อยก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถือว่าซื้อใจเขาแค่300เองแต่ถ้าพูดถึงว่ามีครั้งต่อไปนี่เราก็จะไม่ให้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วเขาก็บอกว่ากลางเดือนเขาจะส่งโอนคืนมาให้อะไรประมาณนี้เนาะอันนี้สิ่งที่ยายน้อยจะถามเพื่อนๆว่าแล้วถ้าเป็นเพื่อนๆจะให้ไหมในกรณีที่ยายน้อยเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังเนาะอันนี้เป็นการเล่าสู่แลกเปลี่ยนกันนะคะไม่มีอะไรนะคะขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนที่รับฟังยายน้อยจนจบนะคะแต่ถ้าเกิดไม่จบก็ไม่เป็นไรค่ะเลื่อนผ่านก็ไม่เป็นไรค่ะแค่ได้ยินยายน้อยมาทักทายแค่นิดเดียวยายน้อยก็ดีใจแล้วค่ะอย่างน้อยก็สามารถทำให้เพื่อนหยุดฟังได้นะคะ ขอบคุณนะคะ